ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ท่านนี้ ก็แบ่งปัน แนวทางดับล่างนะ แบ่งปันดับ6ดับ6ดับตัวเดียว6แนวทางเก่าที่แล้วก็แบ่งปันดับ8แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวเป็นแนวทาง ดับล่าง ต่อไปครับใบนี้ เจ๊นุชบารมีมหาเฮง แบ่งปันแนวทาง915 16 17 75 15 25 72ก็ขอบคุณมากครับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางล่าง2แถวนะ2แถว แถวที่1แบ่งปัน3 7 3 7แนวทางที่แล้วก็ แบ่งปัน1 6 ผ่าน6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 7สุดที่2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1กับ2 1กับ2และก็แนวทางที่แล้ว ก็แบ่งปัน0 6 0 6ผ่านครบ ก็ขอบคุณมากครับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง 3ตัววิ่ง บน เบ่งปาน4กับ5กับ6 4 5 6แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน9 0 1ผ่าน9ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6 3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไป ใบนี้ คนไทยบ้าน แบ่งปัน6 1 9 1 9 8 6 8 2 8 4 8 7แบ่งปันรวม6ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมนะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใบนี้ครับดับ เหลือดับเหลือ10หน่วย ล่าง ในทันใหม่นี้ครับดับ3ดับ5เหลือ1 2 4 6 7 8 9 0ก็ดับ3ดับ5แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ7และก็ดับ9นะสรุปผ่าน6 0ต่อไป ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางฟ้าหลานฝนโคนล่าฝัน แนวทางหน่วยโบนดับ ดับรวม เหลือเด่นนะท่านดับเหลือเด่น ก็แบ่งปันนะท่านนะ แบ่งปันดับไปแล้วก็เหลือเด่นที่0 3 7 0 3 7นะ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ที่แล้วก็เหลือ0 1 4 8 9 ผ่าน0 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเหลือ037แนวทาง ดับเหลือเด่นหลักหน่อย ท่าน ฟ้าหลันฝนคนละฝัน เจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับ Mednoon Mednoon เบ่งปันชุดเดียว85ชุด2 8 5 7 8 5 4 8 2และก็ชอบ82 85 82 85และก็คู่81 51 84 54 87 57และก็ ชอบ8ตัวเดียวลูก8กับ5ก็ขอบคุณแนวทางนะ ต่อไป ใบนี้ เหนือ a.เหนือ a.เหนือก็แบ่งปัน คู่71 91 72 79 37 38 27 28แบ่งปันรวน8ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ใบนี้ครับนัด วิ่งล่าง0ตัวเดียว จับคู่0 2 2 0 0 2 2 0แบ่งปัน2คู่ครับท่าน ต่อไป ใบนี้ครับ ดับ แต้ม110หน่วย และก็ เหลือแต้ม110หน่วย ท่านธวัลรัตน์ แบ่งปันดับแต้ม3แต้ม8ดับเหลือแต้ม0แต้ม1แต้ม2แต้ม4แต้ม6แต้ม7แต้ม9แต้ม5ก็แบ่งปันดับ2แต้มเหลือ8แต้ม เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้โดยพรานอีกหนึ่งใบ ท่านก็แบ่งปันชุด 570 580 572 582 และก็โค70 72 80 82 70 72 80 82 ก็ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับนะเราก็ เจอกันนะคลิปหน้า คลิปใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม